สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูแปลงนะครับนาข้าวกันนะครับ พาไปเดินดูเล่นๆนะครับ ดู แล้วก็ดูแปลงข้าวด้วยนะครับ กับ ที่อยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ และที่แปลงที่จะพาไปดูนะครับ ก็คือแปลงนาข้าวกข6หรือว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ของคุณพี่อุทุมพรปานใยนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ครับจำนวน ที่ใช้ตัวยาของ BASF ไปนะครับ ก็คือจำนวน 14 ไร่นะครับ เป็นตัวพราว CS นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงกันเลยดีกว่าครับ
BASF. We create chemistry.